สวัสดีค่ะ หญิงแย้นะคะ วันนี้พบกับรายการผมทรงนี้ She can do นะคะ ไม่ใช่ชนี can do บางคนเข้าใจผิดหรือเปล่าว่ารายการชื่อว่าชนี can do ไม่ใช่นะคะ She can do ค่ะ แล้ววันนี้นะคะแย้ก็จะมาสอน ทำผมนะคะ เป็นทรงเจ้าสาวสายฟ้าแลบ สำหรับรายการนี้นะคะ ก็คือเจ้าสาวที่แบบสวยเร็วอ่ะ คือสายฟ้าแลบอ่ะ เสร็จแล้วอะไรอย่างงี้สวยงามได้นะคะอ่ะมาดูอุปกรณ์กันบ้างว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ เริ่มแรกหวีหวีนานาชนิดนะคะ คล้ายๆกับแฮมก็มีหลายชนิด แล้วก็กิฟเอาไว้แบ่งผมนะคะ แล้วก็สเปรย์ค่ะ LE'SASHA Heat Protecting and Curling Spray นะคะ ก็เอาไว้ฉีดก่อนที่ผมเราจะโดนความร้อนจากเครื่องม้วนไฟฟ้าทั้งหลายนั่นเองนะจ๊ะ และอุปกรณ์สุดท้ายค่ะก็คือนางเอกหรือพระเอกของเรานั่นเองนะคะ LE'SASHA Jumbo Curl Size 25 มม. แบ่งผมแบ่งเสร็จปุ๊บหวีนิดนึง คือตั้งแต่เมื่อคืนนี้ก็สระผมไปก็ยังไม่ได้หวี เราต้องเริ่มจากหางก่อนนะคะ หรือเรียกภาษาที่รู้จักกันทั่วไปคือปลายผมนั่นเองนะคะ หวีปลายผมก่อน แล้วก็ค่อยๆขึ้นมาทีละ1นิ้ว1นิ้ว เฮ้ยสอนหวีผมอะดูดีเปล่าทุกคนรู้กันหมดแล้วสอนทำไม โอเค แบ่งผมขั้นแรกก็คือแบ่งครึ่งแบบนี้นะคะ ขั้นที่2ก็คือแบ่งเป็น layer นั่นก็คือ layer บนและล่าง เราพูดถึงผมอยู่นะคะ ไม่ได้พูดถึงเรื่องอื่น <laughs> อย่านะ อย่าเล่นพนันไม่เป็นนะคะ แบ่งอีก เมื่อกี้ทรงหอยโข่งเกาะหัว อันนี้เป็นทรง ซังกุงสูงสุดนะคะ <laughs> จริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วอะแล้วก็ฉีดสเปรย์ อย่างนี้นะคะ โดยทั่วกัน เอามือลูบพอกรุบกริบ แล้วแต่เทคนิคของชนีนะคะ ม้วนเข้าก่อน เดี๋ยวเราจะสลับนะคะ เป็นม้วนเข้าแล้วก็ม้วนออก โอเค แล้วก็ทิ้งไว้พอประมาณหนึ่งนะคะ บางคนก็เอ๊ะจะทิ้งไว้กี่นาทีดี แต่ว่าอย่าแนะนำว่าให้เราแบบว่าทำผมไปแต่งหน้าไป เพราะว่ารุ่นเนี้ยมือนึงเราจะว่าง มือนึงเราก็สามารถที่จะแบบว่าหยิบเครื่องสำอางมาเปิดแตะแยะบนใบหน้าเราได้นะคะ เขียนคิ้วเขียนอะไรได้เลย โอเคเรียบร้อยแล้ว จะว่าไปจริงๆก็แค่ประมาณ30วิเท่านั้นนะคะก็โอเคแล้วอันที่2นะคะม้วนออกม้วนออกหนึ่ง ทิ้งไว้ แย้จะม้วนให้ถึงโคนผมเลยนะคะเพราะว่าผมทรงเจ้าสาวที่แย้จะทำเนี่ยแย้จะเน้นให้มันแบบค่อนข้างจะฟูขึ้นมาเยอะๆหน่อยนะคะ ช่อนี้ม้วนออกนะคะวิธีนะคะง้างมันออกมาง้างเสร็จปุ๊บดูนะเอาไว้ตรงกลางอย่างนี้ปึ้งตั้งแต่โคนนะคะแล้วก็ค่อยๆหมุนแบบนี้หมุน เนี่ย ตอนแรกอาจจะไม่ถนัดมือบอกตรงนะคะว่าไม่มีใครที่เกิดมาปึ้งแล้วถนัดมือทันทีนะคะมันต้องใช้เวลาหลังจากนั้นนะคะใช้นิ้วชี้นี่ที่ทาเล็บมาสีจัดๆจะได้รู้ว่านิ้วอะไรนะคะนิ้วชี้นะคะ แล้วก็เอานิ้วจับฝั่งนี้แล้วก็ค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบอย่างเงี้ย ให้มันเป็นจังหวะ เรียบร้อยแล้วนะคะซ้ายขวาแบ่งแบบเท่ากันมาก ตาฉันเป็นเขหรือเปล่านะ <laughs> โอเคมาเริ่มกันต่อเลยนะคะเราก็ปล่อย layer บนลงมา อ่ะเริ่มกันเลยนะคะด้านหน้าก่อน ใครชอบม้วนออกก็ม้วนออกใครชอบม้วนเข้าก็ม้วนเข้านะคะโอเคแต่ว่าเดี๋ยววันนี้ยะจะม้วนออกละกัน มีเรื่องตลกมาเล่าให้ฟังแหละ มีสามีภรรยาคู่หนึ่งแต่งงานกันมา25 ปีแล้วสามีก็ถามว่าเฮ้ยเอามาเสียงสามี คุณเคยนอกใจผมบ้างไหมเนี่ย ภรรยาก็ตอบกลับไปว่า เคยค่ะสามี3 ครั้งค่ะ สามีก็ตกใจสามีก็ ไหนๆก็คบกันมาตั้ง25 ปีแล้วคุณลองเล่าให้ผมฟังหน่อยนะ ภรรยาก็ได้ค่ะ ครั้งแรกนะคะคุณอยากจะเป็นประธานของบริษัทค่ะ หนูก็เลย ไปมีอะไรกับท่านประธานบริษัทคนเก่านะคะเพื่อที่ว่าคุณสามีจะได้ขึ้นครองตำแหน่งค่ะ สามีก็ตกใจ <gasps> เป็นอย่างนี้นี่เองเหรอโอ้โหคุณนี่เสียสละมากเลยนะผมรู้สึกซาบซึ้งจริงๆ โอเค เดี๋ยวขอ ช่อที่2ก่อน ช่อที่2ม้วนเข้านะคะช่อที่2มาพร้อมกับภรรยานอกใจครั้งที่2ครั้งที่2นะคะตอนที่เธอป่วยหนักนะที่เธอต้องทำการผ่าตัด ฉันก็ไปมีอะไรกับหมอศัลยกรรมเพื่อที่ว่าฉันจะได้ผ่าตัดฟรี สามีก็ ผมซาบซึ้งมากเลยนะคุณช่างเสียสละมากเลยนะ ผมรักคุณจริงๆเลยแล้วครั้งที่3ล่ะ ภรรยาก็ตอบว่า ครั้งที่3ตอนนั้นคุณกำลังจะต้องการที่จะเป็นประธานของชมรมตีกอล์ฟซึ่งตอนนั้นมีคนที่มีสิทธิ์เลือกตั้ง53คนค่ะ สามีก็ฮะ จบใครไม่รู้เรื่องช่างมันไปกด replay เอานะคะ <laughs> บ้าจริง3 ครั้งแต่กี่คนไม่ระบุนะคะจบรู้เรื่อง เป็นภรรยาที่ดีนะคะเสียสละเพื่อสามีจริงๆเลยเลิศอ่ะฉันชอบ วิ่งเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วก็ทำอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันนะคะถ้าสมมติว่าช่อหน้าเราเนี่ยเราม้วนออกแล้วฝั่งนี้ก็ต้องม้วนออกเช่นเดียวกัน มีผู้ชายอยู่5อาชีพที่ผู้หญิงไม่อาจจะปฏิเสธได้ แล้วก็ต้องทำตามความต้องการของเขานะคะ อาชีพแรกก็คือหมอ หมอจะบอกว่า ถอดเสื้อสิ ถอดเสื้อใช่ไหม คนที่2อาชีพที่2หมอฟัน ไหนอ้ากว้างๆสิ <gasps> คนไข้ก็ต้องอ้ากว้างๆเนี่ย แล้วก็อาชีพที่3คนส่งยาคูคนส่งนมสมมติเป็นผู้ชายคนส่งนมก็จะบอกว่า ประตูหน้าหรือประตูหลังดีครับ <gasps> เราก็ต้องตอบ อาชีพที่4นักตกแต่งภายใน Interior Designer เขาจะบอกว่า ถ้าผมเอาไอ้นี่ใส่เข้าไปคุณต้องชอบมันแน่ๆ <laughs> แล้วก็อาชีพสุดท้ายก็คืออาชีพนายธนาคารนะคะ Banker บอกว่า ถ้าคุณถอนออกตอนนี้คุณต้องเสียใจ <laughs> จบแล้วนะคะเรื่องตลกตลกปะวะ <laughs> เอาไปเล่นกันต่อได้คิดไม่ออก <laughs> บ้าจริง เรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เราเมาท์มอยกันมาตั้งนาน สมกับเป็นเจ้าสาวสายฟ้าแลบจริงๆค่ะแล้วก็ตอนนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะคะเราต้องทำผมข้างหน้าให้มีความ curl เช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวข้างหน้าเนี่ยเราจะเปิดเหน่งอย่างนี้แต่วิธีการที่จะเปิดเหน่งได้เนี่ยเราต้องให้ความร้อนกับเส้นผมก่อนนะคะเพื่อที่ว่าผมมันจะได้เซ็ตง่ายๆ โอเคปะ เลอซาชา จาโบเกอร์ แบบนี้เลย โอเค อันนี้ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะคะ ประมาณนี้ หลังจากนั้นค่ะให้เราใช้หวีซี่ถี่ หวีไม่ห่าง หวีซี่ไม่ห่าง ห้ามใช้หวีห่างนะคะต้องใช้หวีซี่ถี่แบบนี้ เรียกง่ายๆนะคะภาษาชาวบ้านว่าหวียีหัว นะคะแล้วก็ทุกอย่างที่แอพูดไปห้ามผวนนะคะ <laughs> เป็นสิ่งไม่ดีอีแหลมๆเนี่ยเอาไว้ทำอย่างนี้แบ่งผมนั่นเองนะจ๊ะ ยีมันเข้าไป แต่ถ้าสมมติว่าเราจะให้ผมมันอยู่นานๆอย่างเงี้ยก็พอเรายีเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็อัดสเปรย์เพื่อให้มันแข็งโป๊กนะจ๊ะ โอเค แล้วก็เราไม่ต้องใช้หวีแล้ว เนื่องจากว่าถ้าใช้หวีเนี่ยมันจะดูเรียบเนียนเกินนะคะ เราก็ใช้มือของเรานี่แหละ ค่อยๆม้วนมันขึ้นไป ม้วนมันขึ้นไป แต่ข้างหลังเราไม่ต้องกังวลเรื่องความเรียบร้อย เพราะอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีเวยมาติดนะคะโอเค หลังจากนั้นนะคะ เราก็สางผมทุกช่อบนหัวของเรานะ <laughs> เฮ้ยเลิศอ่ะ ดูสวย ดูแด่น แด่นตรงไหนรู้ป่ะ ทรงผมไม่เท่าไหร่ แต่โบนี่สิ กินกระบาลเข้าไปเลยนะคะ สวยงามมาก อ่ะ เอามือสางก่อนนะ สางสาง แล้วก็ใส่ต่างหู เยอะอะ คนนี้คือแน่น แน่นทุกอย่าง ไม่มีส่วนไหนไม่แน่นนะจ๊ะ อ๋อมีไม่แน่นก็คือไม่แน่นอก ต้องยกออก เอา เอา <laughs> เรียบร้อยค่ะ ล็อกค่ะ เรียบร้อยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันใหญ่ไปหรือเปล่า ไม่เป็นไร อย่าได้แคร์นะคะ ต่างหูแซงนำหน้าไปเลย การที่เราใส่ต่างหูใหญ่ทำให้หน้าเราดูเล็กลง โอเคปะเสร็จแล้วนะคะ สำหรับผมทรงนี้ She Can Do กับเจ้าสาวสายฟ้าแลบ วู้ แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณห้องนอนสวยๆสำหรับลูกสาวสายฟ้าแลบของหญิงแย้นะคะ ที่โครงการสรานสิริติวานนท์แจ้งวัฒนาค่ะ วู้ขอบคุณนะคะ ลูกสาวฉันไม่ได้อยู่แล้วเนี่ยบ้าจริง โอเคค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ ผมทรงนี้ She Can Do แล้วก็หญิงแย้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
But then again.